Nemo Shop ร้านบริการขายไก่ตัน Blox Fruits ราคาถูกถูกครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน3 6หมัดไก่ตัน6หมัดไก่ตันดาบคู่โอเด้งไก่ตันผลโมจิตื่นและตอนนี้เนี่ยมีไก่ตันเผ่า V4 ด้วยทุกคนราคาแบบว่าย่อมเยามากเลยครับราคาแบบนี้เนี่ยคุ้มกว่าการไปเสียเวลาทำเองแน่นอนครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยมีกล่องสุ่มไก่ตันนะครับเริ่มต้นที่5บาทแล้วก็ไก่ตันสุ่มเผ่า V4 ราคา89บาทเท่านั้นนะครับทุกคนและยังมีบริการรับทำเผ่า V4 กันด้วยนะครับผมเรียบร้อยจบได้ที่เดียวที่ Nemo Shop ครับผม โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ใน part ที่ 2 ของ gamedev Life Simulator 2 นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะ House Clean เหรอโอเคครับคือหน้าจอเราเป็นแบบนี้เพราะว่า เราไม่ได้แบบทำความสะอาดบ้านนะโอเคก็หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการสร้างเกมของตัวเองไปนะครับผมแล้วก็ได้ทำการลงทุนกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะทุกคนก็นะ part ที่แล้วก็ทำประมาณนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ได้ไปสำรวจอะไรของตลาดนะครับผมก็ เดี๋ยวต้องมาดูซิว่า วันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างนะทุกคนแต่ ไม่หายว่ะทุกคน หรือเป็นเพราะเราหิวเหรอโอเคเดี๋ยวลองไปดูผลประกอบการก่อนนะครับว่าเกมที่เราทำไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่เราทำเนี่ยเป็นประมาณไหนบ้าง ไฟดับอีกแล้วอ่ะอ๋อคือเราไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่า อ๋อโอเคโอเคผม ว่าตัวผมน่าจะสกปรกนะทุกคนโอเครู้แล้วว่าทำไมหน้าจอถึงเป็นแบบนี้อ๋อโอเคคือตัวเราสกปรกนั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอ มาโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้มาเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันเลยแล้วกันแล้วก็ my profile โอ้ เกมเรามีคนดาวน์โหลด42แล้วแล้วก็ได้เงินอีก500นะโอเคคือตอนนี้เนี่ยคือเราถือว่าได้กำไรแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปดูรีวิวเกมเราสักหน่อยดีกว่านะครับก็ รีวิวก็มีมากสุด 3.9 I like the idea นะทุกคนคือมีคนชอบเกมเรานะแล้วก็เดี๋ยวไปดู Bitcoin สักหน่อยที่เราไอ้นั่นไว้ Bitcoin ตอนนี้ rate 19.8 นะซึ่งผมว่าเรา withdraw มาเลยดีกว่านะครับจะได้สำเร็จ quest ด้วยเนาะ 0.0115 นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ rate ตอนนั้น rate เราซื้อโอเคผมจำไม่ได้ว่า part ที่แล้วผมซื้อไว้ rate เท่าไหร่นะทุกคนโอเค แต่ว่าเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือผมต้องทำการซื้อนี่ก่อนข้าวเพราะตอนนี้ผมหิวมากนะเอ้ยเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าที่ครัวน่าจะมีของกินอยู่ไหม เนี่ยเป็น spoiled food อ่ะมันกินได้ไหมอ่ะ หรือมันคือขยะโอเค อ๋อตรงนี้มีตู้เย็นนี่ว่าผมมีขนมเค้กเป็นโดนัทวานิลาโอ้เมื่อกี้ EP ที่แล้วไม่น่าสั่งเลยผมลืมดูว่าเราก็มีในส่วนของอันนี้นะในส่วนของตู้เย็นนะทุกคนโอเคมาตอนนี้พลังงานใจทุกอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวดู quest ว่ามีอะไรอีกไหม quest ตอนนี้ผมเหลือในส่วนของ wall repair นะทุกคน ซึ่งมันยังไม่เอา available โอเคผมว่าผมน่าจะวอลแค่คนตอนนี้เยอะมากโอเคโอ้เยอะเยอะอะไรเต็มไปหมดเยอะไปหมดเลย โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการซ่อมบ้านกันดีกว่านะผมว่า แล้วก็เฟอร์นิเจอร์โอเคผมว่าอย่างแรกเลยซื้อนี้ก่อน ราคา 2,100 บาท เอ้ย ราคา 200 โอ้ fuck ไฟดับอีกแล้วเหรอโอ้ยคือไฟเรานี่ก็ดับบ่อยนะ แต่ว่าผมว่าเราต้องไอ้นั่นก่อน เราต้องทำ quest ก่อนคือเราเมื่อนะ เรา add to cart แล้วก็ pay เลย เรียบร้อย 200 นะครับทุกคน โอเค ระหว่างที่เรารอเดี๋ยว ผมมาทำการสร้างเกมใหม่เลยกันดีไหมทุกคน เราลองเปิดเราสร้างเกมใหม่ขึ้นมาดีกว่านะ โอเคมาโกโกโรหรือว่าเราสามารถอัปเดตเกมได้เดี๋ยวขอไปดูก่อน คือถ้าเราอัปเดตเกมได้เนี่ยเราก็จะยังไม่ทำเกมใหม่นะ เพราะว่าเราเพิ่งทำเกมใหม่ออกไปเมื่อประมาณถ้าในเกมก็ 2 วันที่แล้วใช่ไหมโอเค ผมว่าเราอาจจะต้องแบบอัปเดตเกมอะไรสักหน่อยดีกว่านะครับทุกคน โอเคมาโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรให้เรา import มาบ้าง ในส่วนของ user interface เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเป็นคือเกมเราไม่ใช่เกมแนว Sci-Fi นะ แล้วมันราคาก็ค่อนข้างแพงด้วยผมจะซื้อเป็น Modern UI มานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอันนี้สำคัญมากเป็นพวกเอฟเฟกนะ เอาเป็นผมจะเอาเป็น High Quality Visual Effect ไหมแต่ว่าเกมเราก็จะ lag ขึ้นนะ ผมเอาเป็นแค่ minimum ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องเอาแบบค่อยๆไปนะทุกคน parkour นะครับ มา parkour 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 โอเค parkour เราต้องหลักๆอ่ะเราคือเราต้องมีแบบตัวนี้ก่อนปะ sliding ไหมหรือว่าเอา climbing ดี คือสไลด์ผมว่าฟังไม่จำเป็นเนี่ยเอาเป็น wall run แล้วกันผมชอบฟังก์ชันนี้ wall run แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราลองsave แล้วก็ publish ไหมอ๋อ คือเราต้อง play ก่อน โอเค เราต้องไปเล่นเกมก่อนนะ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเกมเราจะเล่นได้ไหมนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมไปเบาเสียงเกมมาแล้วนะทุกคน มา มาเริ่มเลย อุ้ย นี่ไง คืออันนี้เราก็เดินไป เกมเรามันง่ายๆนะทุกคน เน้นแบบว่าคนเล่นแบบไม่ต้องงงมาก โอเคมา ก็นี้ก็เหมือน part ที่แล้วเลยนะทุกคน โอเค แต่ว่าเราต้องอัปเกรดคอมด้วยนะ เพราะว่า คือถ้าเราไม่อัปเกรดคอมเนี่ย เราจะสร้างเกมที่มันดีกว่านี้ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเราไม่สามารถประมวลผลเกมได้นะ เดี๋ยวลอง wall run ดูฮึบ wall run ได้แล้ว มา อุ้ย wall run แล้วรู้สึกว่าเกมสนุกขึ้นนะ ผมในความคิดผมนะ มาเดมาเดว่าเนี่ย wall run แล้วฮึบ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เกมสนุกอยู่ทุกคน ง่ายจัดครับบอกเลย มี wall run มี wall run แล้วก็กระโดดแบบนี้แหละ wall run ที่ผมชอบทุกคน มา นี่ มาที่ผมชอบเพราะมันกระโดดได้แบบนี้ไง โอ้ยห้องนี้มีคน ห้องนี้มีคนเต็มไปหมดเลย โอ้โห แล้ว wall run เดี๋ยวผมลอง wall run ดู ฮึบ กระโดดอ้อมหลังโป๊ะโอ้โหอย่างนี้บอกเลยว่าสู้กับคู่แข่งได้แน่นอนทุกคน เกมที่เราที่มันเป็นคู่แข่งเราอ่ะ มันชื่ออะไรนะตอนนั้นอ่ะคาวอะไรสักอย่างนะทุกคนที่ผมจำถ้าผมจำไม่ผิด เออ โอเค แล้วก็จบเกมใช่ไหม อันนี้เหมือนจะเป็นอัปเดตที่ไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ว่า น่าจะถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ Project Save ใช่ไหม อันนี้คือเราพอ อันนี้คือเรา publish ยังเนี่ย หรือว่าเราเสียตังค์ฟรีวะเนี่ย เออไม่รู้อ่ะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคน โกโกโร่ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาภาคต่อเป็น Lollipop แล้วกัน โอเค ชื่อเกมว่า Lollipop นะ เป็นแบบ Lollipop เออ Lollipop แบบเฉยๆอ่ะ แล้ว Import เราต้องซื้อใหม่ไหม อ๋อ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเกมต่อไปที่เราจะทำเนี่ย เราจะน่าจะต้องทำเป็นเกมในส่วนของ To the Top นะครับ ทุกคนเป็นเกมแบบ parkour นะ โอเค เดี๋ยวลองดู เราต้องไป City View อยู่แล้วนะ คือมันให้ต้องคุมธีมหน่อยนะครับ skin เนี่ยเราไม่ได้แล้ว skin เราใช้ skin เดิมไม่ได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห มี skin อนิเมะเต็มเลยว่ะ parkour ก่อน คือ parkour ตอนนี้หลักๆเนี่ยเรามี wall run แล้วสไลด์เนี่ยเราต้องมีอยู่แล้วนะครับ สไลด์แล้วก็ climb โอ้โห คือตอนนี้แบบไม่ได้ ต้องมีแค่นี้ก่อน งบเราเหมือนจะไม่พอ โอเค แล้วตอนนี้แบบว่าต้อง save project ก่อน โอเค save project แล้วเดี๋ยวเราไปนอนก่อน ของ อ๋อ ค้อน ใช่ใช่ผมสั่งมา ผมจะเอามาซ่อมกำแพงบ้านนะทุกคน เออ โอเค นี่แหละ ได้เวลาซ่อมกำแพงบ้าน ซ่อมก่อน โอเค แล้วก็ ซ่อมไป โอเค โอ้โห อันนี้ต้องซ่อมหลายทีเลย ซ่อมไป ซ่อม ซ่อม โอเค มี โอเค มา เดี๋ยวเราไปทำเกมกันต่อเลยดีกว่านะทุกคน ทำเกมกันต่อเลยดีกว่ามา ในส่วนของเกม Engine แล้วก็ Lollipop นะครับ ซึ่งเกม Lollipop ที่เราจะทำเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว parkour นะครับทุกคน โอ้ แต่เรายังไม่มีตัวละครนะ อาจจะยังไม่เสร็จ อาจจะต้องรอในส่วนของแบบ ในส่วนของไอ้นี่ก่อน ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร ในส่วนของอะไรนะ skin ก่อนนะครับ โอเคคือเงินเราไม่พอไปเดี๋ยวดูดิว่าเกมที่เราขายได้มันขายได้ตอนนี้ขายได้ทั้งหมดกี่บาทแหละอุ้ยอุ้ยเอาเอ้ยถือว่ายอดขายถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ได้มี707เราเอาไปทำเกมใหม่ได้แบบสบายๆเลยว่าเรามีงบค่อนข้างเยอะแล้วมาผมซื้อ climbing double jump มาก่อนเลย มันจะเป็นมากในส่วนของ parkour นะครับ แล้วก็ skin มา skin เราซื้อ คือ Lollipop มันก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่า Lollipop อะนะ ผมว่าเอาเป็นตัวนี้แล้วกันซากุระนะครับ มันดูแบบมีกล้อง GoPro อะไรอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับทุกคนต้องรอดูว่าจะได้ไหมโอเค ผมลอง save แล้วก็ play เลย มา ลองดูซิ Lollipop ครับทุกคน โอเค โอเคอยู่ climbing climb up โอเค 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 เกมเราถือว่าโอเคอยู่นะ ระบบหลักๆ อันนี้เป็นเหมือนเลเวล0จะเป็นการสอนนะ แล้วต่อไปเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเดี๋ยว เอ้า <laughs> dead เฉย อ๋อ คือเราห้ามตก ผมลืม โทษที เกมเราเป็นแนว parkour เราต้องปีนขึ้นไปปึ๊บ อ๋อ เรามี double jump นะทุกคน นี่เรามี double jump เรามี double jump ก็ อันนี้คือสวิตช์นะ สวิตช์เราทำอะไร lever interact อ๋อ โอเค เอาไว้เปิดอันนี้ แต่ว่าเกมเราตอนนี้คือเรามี double jump แล้วไง เราก็ไม่ต้อง อันนี้เรามี climbing อะไรแบบนี้ด้วย โอเค แล้วก็ตรงนี้มีปืน ปืนอะไรอะ foam gun เหรอ แล้วเรามาทำอะไรอะอ๋อ โอเคเอาโฟมกันมายิงเป็นทางเว้ยทุกคนเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวอยู่นี่เฟี้ยวอยู่ โอเคแล้วก็กระโดดขึ้นไป ปึ๊บ climbing เรามี climbing อยู่โอเคไปเลเวลต่อไปเอ้าจบแล้วเหรอโอ้ Lollipop เราจบค่อนข้างไวนะทุกคนแต่ว่าที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันคือผมว่าก็ดีอย่างหนึ่งที่แบบคนจะได้แบบว่า อยากเล่นต่อนะผมคือเมื่อกี้อยากรู้สึกอยากเล่นต่อเลยโอเคผมกด publish ไป โอเคชื่อเกมชื่อว่า Lollipop นะครับทุกคนแล้วก็เอาเป็น เอาแบบนี้แล้วกัน Lollipop เอาไหมปากกัว in this in the world เหมือนเดิมนะคอนเซปต์เราคือ in the world เลยนะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่ครั้งที่แล้วเราเอา in the world แล้วยอดขายค่อนข้างดีนะครับผมโอเค Hope นี่แหละโอเคคือเกมเนี่ยครั้งที่แล้วผมขายเกมไปในราคาที่ เขาบอกว่าแพงไปนิดนึงนะแต่ว่าผมว่าครั้งนี้ผมขายได้สัก50ดอลลาร์นะทุกคนไอ้50ดอลลาร์นะผมว่าน่าจะโอเคเพราะว่าเราลงทุนกับเกมนี้ไปค่อนข้างเยอะนะคือ เมื่อเกมก่อนนะเราประสบปัญหาที่เกมเราแพงนะครับผม ซึ่ง เกมนี้ดูซิว่าราคาเพิ่มมันนิดนึงเนี่ยมันจะโอเคไหมนะทุกคน เรามีเงินอยู่โอเคผมโปรโมทเกมไปเรียบร้อยโปรโมทเกมไป200บาท มาโอเค Lollipop นะครับผมแต่โกโกโร่รู้สึกว่าผมไม่ได้ตั้ง preview นะตอนนั้นไม่ได้ตั้งไว้ โอเคเกมที่2แล้ววันนี้เราก็ประมาณนี้นะครับแล้วเงินตอนนี้เราไม่มีเราต้องรอคนมาซื้อเกมของเราต่อนะครับโอ้ย what the fuck bro ฮะ หิวผมหิว ผมหิวจัดผมหิวจัดผมหิวจัดโอเคโอ้เกือบตายโอ้ผมหิวเกินทุกคน โอ้หิวจัดอะเมื่อกี้ เกือบโอเคแล้วก็ปวดค่อนข้างปวดขี้ด้วยต้องไปล้างต้องไปอาบน้ำก่อนโอเคอาบน้ำสักหน่อย มา อาบน้ำแล้วก็เรียบร้อยตัวสะอาดขึ้น100 เท่าจ้าเราสามารถ โปรโมทเกมได้มากกว่าเดิมแล้วนะก็ ตอนแรกคือเราแบบโปรโมทเกมได้นิดเดียวไง แล้วก็ขอขี้แป๊บหนึ่งทุกคนโอเค โอ้ย รงตูดสบายใจจริงๆเลยมา แต่ว่ารู้สึกว่าหัวใจเราคือมันต้องทำยังไงอ๋อ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วใช่ไหมพื้นสะอาดทุกอย่างโอเค ทำความสะอาดหน้าห้องสักหน่อยทุกคน โอเคทำความสะอาดสักหน่อย What ผมเพิ่งรู้ว่าเรามีพรมด้วยนะเนี่ยผมตั้งนานผมไม่เห็นพรมนะ หรือมันเพิ่งมีวะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะเนี่ยเดี๋ยวขอดูดิอ๋อไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวนะมันหันผิดด้านปะวะ รู้สึกมันหันผิดด้านเลย ต้องหันด้านนี้โอเค มา มันมีอะไรที่เราต้องรออีกไหม utility payer หรออันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหรอโอ้ยผมไม่ได้เก็บเงินไว้เลยเนี่ย มีอะไรอีกที่เราต้องลองดู ก่อนเข้าไปดูก่อนว่าเกมเราขายดีหรือเปล่า My profile อุ้ย เปิดตัวไปวันแรกขายได้ 5 เลยเหรอ ดูรีวิวดิ price โอเค I don't regret money spent โอเค คือเขาบอกว่าเขาไม่เสียดายเงินนะ แล้วก็ this is cool just beauty I am impressed โอเค แต่นี้ก็ไม่มีใครเนี่ย มันเหมือนพวกสแปมเลยอะเรื่องกราฟิก shit โอ้โห บอกว่ากราฟิกแย่มาก แล้วก็อันนี้คืออะไรโอ้ fuck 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 ต้องนอน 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 ทุกคนต้องนอนโหเมื่อกี้ผมเกือบสลบนะ เออ โอ้ยเกือบสลบเลยเมื่อกี้ทุกคน ตื่นมาก็คือหิวอีกแล้ว เดี๋ยวดูซิยอดขายเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องรีหน้าจอมา ยอดขายเกมสโมก อู้ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะเนี่ย นะเกมแบบดีเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ I want continue เห็นไหมผมบอกเลยว่าต้องมีคนอยากเล่นต่อ เออ แบบอันนี้เกมมันทำให้แบบนึกถึงแบบว่า อารมณ์แบบ childhood เลยเหรอ I have way แบบ genre game ไอ้นี่โอเค The picture look good I have a lot frame rate per second เนี่ย คือมันก็มีแบบหลายรูปแบบนะ หลายคนนะที่แบบชอบไม่ต่าง ชอบแบบต่างกัน เพราะว่าคือแบบหลายคนแบบก็มีสเปคคอมที่ไม่เหมือนกันโอ้ยได้มา1,200โอเค ถือว่าเกมนี้ถือว่า ผลประกอบการใช้ได้เลย ทุกคนวันเดียว นะ แล้วก็โอเคมาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะนี่แหละ เราต้องโปรโมทเกมเพิ่มไหมหรือว่าจะรอยังไงดี คือเราสามารถโปรโมทเกมเพิ่มได้นะทุกคนผมโอเคผมจะ อ๋อเราโปรโมทตอนนี้ยังโปรโมทตอนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม โอเคโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีเงินอยู่1,400ครับทุกคน ผมว่าเราจะตกแต่งบ้านก่อนดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าอ๋อตกแต่งบ้านยังตกแต่งไม่ได้โอ้โห paint 9 paint 800เลยเหรอ โอเคโอเคมาผมจะ paint เป็นบ้านเป็นสีเทาแล้วกัน อ๋อมันคือฟลอร์ใช่ไหมอ๋อมันคือข้างบนเหรอ อ๋อใช่ใช่มันคือข้างบนครับทุกคนโอเค มาดูผลประกอบการวันนี้กัน ผลประกอบการวันนี้โอ้โหรวยนะ ถือว่าใช้ได้ แต่มันจะมีวันหนึ่งที่ยอดขายเราตกไปนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรมันโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เปิดตัวไป 2 วันเราได้ขนาดนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวขอดู Open Page สักหน่อยดูรีวิวเกม Too difficult อ่ะ เราต้องทำเกมให้ง่ายกว่านี้อีกเหรอ เดี๋ยว โอเค คือราคาเราเนี่ยโอเคแล้วนะ ไม่มีคนบ่นเรื่องกับราคาเท่าโอเค โดยรวมคือ ผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับผมตอนนี้นะ แล้วก็ผมว่าตอนนี้คือเราต้อง เริ่มที่จะอัปเกรดคอมได้แล้วแหละ วันนี้วันที่ 9 แล้ว คืออันเนี้ยอย่าไปซื้อเลย คือมันแค่gaming design เว้ย เป็นแค่เคสแบบกระโปกกระโปกอะนะ โอเค แต่ว่าอันนี้ display เราแบบยังไม่โหเรามีแค่2,200ว่ะ ยังไม่ได้จริงๆว่ะ โอเค แล้วก็อันเนี้ยเราซื้อเป็น Office Keyboard นะ คือ Gaming Keyboard ก็แค่มันเรืองแสงได้นะ มันมีไฟนั่นแหละ is glow แล้วก็โอเค ผมว่านี่อันเนี้ยสำคัญเลย ผมว่าเราเอาเป็น Nvidia ตัวเนี้ยเป็น1,900เป็น top top ไปตัวอุ้ยเดี๋ยวนะเหลือละเงินเราจะไม่พอหรือเปล่า ตอนเนี้ย2,100โอเค แล้วก็ processor เรายังไม่ต้องซื้อนะ โอเค ผมว่าตอนนี้เราอัปเกรดที่สิ่งที่เราต้องการหลักๆ เลยคือคีย์บอร์ดกับ ในส่วนของไอ้ตัวนี้แล้วกัน มาเรา buy ไปเลย อะไรอ่ะ อ๋อ เราซื้อได้แค่วันละครั้งด้วยนะทุกคน โอเค มาผมจะทำการ นอนดีกว่า ผมจะทำการนอนแล้วก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็อัปเกรดคอมพิวเตอร์กันนะครับทุกคน มา คือของก็ยังไม่มาเลยทุกคน โอเค ถ้าของยังไม่มาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย ดูผลประกอบการเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ว้า โอเค ผลประกอบการค่อนดีมาก ดีมากเลยตอนนี้โอเคแต่ผมต้องไปสำรวจก่อนว่าตอนนี้มันมีหูข่าวสั้นนี่ คนดาวน์โหลดไป500แล้วนะ เยอะมากนะ Hot New แล้วก็ Titanfall โหคือเกมอื่นเขาแบบ ยอดดาวน์โหลดไปทะลุ400 500 กันหมดแล้วอะเนี่ยข่าวสั้นเนี่ยทุกคน โอ้แต่เรารีบเนี่ยแต่เราเป็นโอ้โหเราเป็น top ล่างเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ไม่ไหวนะโอเคครับทุกคนก็ part นี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเกรด skill อัปเกรดเหรอ อ๋อนิดหน่อยโอเคครับก็ part นี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว save เกมก่อน นะทุกคนบุยบุย เจอกันครับ